กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ครับผมนาม KOPPOKTvT โอเคในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตมาครับผมมี Ranger เข้ามานะครับ Line Ranger X Overlord นะครับผม collabo Overlord นะครับถึงวันที่ 28 เมษายนโอ้โหเอาเรื่อง ก็มีตัวอะไรมาบ้างนะครับโอ้โห1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับตัวนี้คือน่าจะตัวแจกฟรีนะครับโคคิวทัสนะครับผมก็ไม่ค่อยได้รู้เรื่องกับอนิเมะเรื่องนี้เท่าไหร่ ตัวที่เป็น 9 ดาวก็คือ I นะครับแล้วก็ตัวอัลเบโดนะครับเป็น 9 ดาวธาตุไฟและก็ธาตุน้ำนะครับ เอาเรื่องเดี๋ยวมาดู stage event กันก่อนนะครับ stage event นี่ ธาตุไฟนะครับหลายคนอาจจะเปิดถล่มทลายไปแล้วนะครับเราก็ตอนนี้ยังไม่เพิ่มโอกาสนะเดี๋ยวมาอ่านความสามารถกันก่อนนะครับตัว I นะครับผมเป็นไหวพริบธาตุไฟ ไหวพริบไฟเหรอ เอาเรื่องนะครับยกเลิกอมตะ4วินะครับสร้างความเสียหายโอ้ skill 2นี่สร้าง barrier ยกเลิกผล buff ด้านลบเอ้ยไม่ใช่ผล buff ด้านลบแบบต่อเนื่อง5วินาทีแล้วก็เพิ่มความแม่นยำทักษะ skill มันเหมือนจะดีแต่มันไม่ดีแล้วก็ buff กลุ่มนะครับส่วนความสามารถนะครับนี่ชะงักเมื่อออกปฏิบัติการสายพลังนะครับสายพลังชะงักนะส่วนความสามารถ9ดาวนะครับโอ้โหง่ายง่ายมากครับเป็นพลังธาตุน้ำนะครับโอ้โห ใช้แร่ 1,700 ระยะโจมตี150มันไม่ใช่แทงจ๋านี่หว่าเคลื่อนไปยังกองทัพศัตรูยกเลิกอมตะสร้างความเสียหายชะงักโอ้ my god นี่มันเอเลนเลเวล2หรือเปล่านะครับเป็นธาตุน้ำนะครับเอเลนโอ้โหถ้ามี2ตัวนี้มาในทีมนะครับบอกเลยว่าปั่นป่วนจัดนะครับผมมีทั้งอาเบโดแล้วก็เอเลนนะครับแถมยังชะงักอีกด้วยนะสร้างความเสียหาย 3,000 นะครับ skill ที่2สร้าง barrier และฟื้นฟูนะครับเอเลนนี่บวกพลังชีวิตใช่ไหมอันนี้ฟื้นฟูเอาเรื่อง8ดาว hyper นะครับ ก็สายว่องไวไม่สามารถใช้ทักษะได้ก็ไม่ดีเท่าไหร่วะ ไม่ดีว่ะแต่ว่าถ้าเทียบกันตัวที่เก่งนะตัวที่เก่งก็น่าจะมีตัวอาเบโดเนี่ยน่าจะเก่งสุดละเนี่ยตัวพวกนี้ก็ตัวโจ๊กอะไม่น่าเปิดเลยอะผมเอารูบี้ไปเปิดเกียร์ดีกว่านะครับ
Okay.
โอเครอบแรกครับผมเราจะเปิดสัก20ตัวพอนะครับ เดี๋ยวรอเพิ่มโอกาสตอนเย็นนะครับผม เรามี65ใช่ไหม
No.
เปิดเหลือสัก40พอนะครับ เฮ้ย